มาดูเรื่องแวดวงการศึกษาเช่นเคยนะคะกับกระทรวงศึกษาธิการค่ะที่มอบเข็มเชิดชูเกียรติแก่นักเรียนทีม M-WITTY จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะซึ่งเป็นทีมชนะเลิศการแข่งขันในรายการ Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ค่ะพร้อมกับขอให้สถานศึกษาทุกแห่งนะคะร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นมาในโรงเรียนค่ะช่วยกันพัฒนาศักยภาพนักเรียนและส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุขค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบเข็มเชิดชูเกียรติกระทรวงศึกษาธิการแก่นักเรียนทีม M-WITTY จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะแล้วก็ได้ชื่นชมความสามารถของนักเรียนด้วยที่คว้ารางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันในรายการ Genwit อัจฉริยะพันธุ์ใหม่รายการแข่งขันตอบปัญหาเชิงวิชาการค่ะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทุนการศึกษา1 ล้านบาทค่ะซึ่งตัวแทนทีม M-WITTY บอกนะคะว่าเบื้องหลังความสำเร็จต้องอาศัยการเตรียมความพร้อมด้านวิชาการสเต็มศึกษาระดับม.ปลายและการทำงานเป็นทีมด้วย
เราจะแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคน เตรียมตัวในวิชาที่ถนัดแล้วก็เตรียมหัวข้อที่แบบคิดว่าเป็นไปได้ที่จะ ออกในรอบถัดไปครับโดยแต่ละคนก็จะแบ่งกันประมาณแบบ2วิชาแล้วก็วิชาละ2คนสลับกันไปเพื่อแบบให้สามารถ support กันได้ครับ
ทุกคนก็มีความถนัดแล้วก็มี character ที่ unique ของตัวเองค่ะ แต่ว่าพอมารวมกันแล้วเราก็ช่วยกันทำทุกอย่างแบบในรอบสุดท้ายเนี่ยค่ะ ก็เหมือนทุกคนเป็นจิ๊กซอว์มาต่อกันแล้วแบบมันก็เป็นความช่วยเหลือจากทุกคนที่ค่อยๆช่วยกันเราก็สามัคคีกันจนสุดท้ายก็สามารถออกมาแล้วก็เป็นผู้ชนะของรายการได้ค่ะ
หลักๆจะเป็นพวกการแบบเอาโจทย์แบบแนว STEM อะไรแบบเนี้ยมาลองนั่งทำด้วยกันแล้วก็ลองวิเคราะห์กันว่าแบบใครแต่ละคนเนี่ยจะทำส่วนไหนกันบ้างครับแล้วก็มีแบบฝึกใช้แบบเครื่องมือที่เราอาจจะได้ใช้ในห้องแลบด้วยอย่างเช่นอาจจะเป็นแบบเครื่องมือวัดก็แบบไปฝึกกันมาให้วัดกันให้แม่นเป๊ะอะไรประมาณนี้แล้ว
อืมนี่
นะเทคนิคนะคะโดยที่สำคัญเลยนะคะก็คือการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะคะที่เขาเน้นการเรียนแบบ Active Learning ค่ะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านหลักสูตรและกิจกรรมต่างๆตามความสนใจของนักเรียนค่ะ
ด้วยความที่ MWIT เนี่ยเราเรียนหลักสูตรไม่เหมือนกับโรงเรียนทั่วไปครับเพราะว่า MWIT เขาจะมีการจัดหลักสูตรเองทำให้แค่เราเป็นเด็กม.4 เนี่ยเราก็ได้เรียนเนื้อหาที่เป็นระดับที่สูงขึ้นบางส่วนแล้ว ก็ทำให้เรามีพื้นฐานส่วนหนึ่งที่เอามาพัฒนาต่อด้วยตนเองได้ครับ
สภาพแวดล้อมของ MWIT เนี่ยครับเอื้อต่อการทำให้นักเรียนได้ศึกษาความรู้ตามด้วยตัวเองตามความสนใจครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าการเรียนการสอนที่ MWIT เนี่ยครับมันไม่ใช่การเรียนการสอนในห้องเรียน แต่มันเป็นการกระตุ้นให้เกิดความอยากรู้ของนักเรียนมากกว่าครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์กล่าวว่าครูนั้นมีส่วนสำคัญนะคะในการช่วยเปิดโลกการเรียนรู้ให้นักเรียนอยากจะเริ่มค้นหาความรู้ด้วยตัวเองค่ะและส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนอย่างเต็มที่
ครับ
จริงๆ เรียนวิทยาศาสตร์ต้องสนุกนะครับ เพราะฉะนั้นเราพยายามสร้าง passion ก็คือให้เขาอยากที่จะเรียน แล้วเราก็หาโอกาสให้เขาได้ลงมือทำนะครับ เพราะฉะนั้นการลงมือปฏิบัติ เรียนรู้ด้วยที่เราเรียกว่า hands on การเรียนรู้แบบนี้เนี่ยครับมันจะช่วยให้เด็กเนี่ยได้ทดลองแล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตจริง แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่เขารู้สึกสนุก แล้วก็ไปข้างหน้าเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็ขอให้สถานศึกษาทุกแห่งร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ในโรงเรียนช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุขและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนต่อไปค่ะ
ครับ อ่า